ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่วัดรางหมันนะครับโอ้วันนี้คนเยอะมากนะครับ เพราะว่าเป็นวันเข้าพรรษานะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ทองเงินทองไหลมาและชาดิติ ญาติโยมทุกคนที่มาแล้ว นะทำบุญอธิษฐานให้ลูก
วันนี้จะเป็นพิธีหล่อพระหลวงพ่อเพชรนะครับ
เรามาทำให้ทุกคน ได้พบกับสิ่งที่ดีของชีวิต สวรรค์มี16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาล นรกมี8ขุม เมื่อเดือนที่แล้ว อาตมาทำขันธ์ห้าที่อำเภอบ่อพลอย บวชลูกเจ้าของฟาร์มไก่ โยมของที่หลวงพ่อกำนันเสีย ที่ได้คุ้มครอง ประเทศ
เหมือนหลวงปู่จะอยู่ตอนนี้แหละ